สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทาง 4 ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนอยปกติและ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับฮานอยพิเศษ ผมให้0กับ2นะครับผลที่ออก 79613นะครับรอบแรกหลุดไปนะครับพี่เนาะเน้น23เข้ามา13นะครับ ฮานอยปกติให้8กับ0ผลที่ออก5 4 5กับ 00นะครับพี่น้องของเราก็ ให้01 02 05นะครับเข้ามา00เนาะ ใครรูดที่0นะครับเข้าไปที่00นะครับผมเนาะก็0กับ4นี่รู้สึกว่าจะมาหลายวันแล้วนะครับ0น่าจะ3วันหรือเปล่าหรือ4วันไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเนาะเนี่ย ในรอบปกติเนาะถือว่าเดินดีมากเลย0นะครับ ดีไม่ออกเบิ้ลเนาะออกเบิ้ลออกตองนะครับเอ้ยดีไม่ออกตองนะครับปกติแล้วเขาจะมาตอง0เนาะ2วันติดนะครับ ส่วนฮานอย VIP ให้1กับ5นะครับผลที่ออก241กับ25นะครับเนาะก็ รอบนี้เสียดายตัวเจาะไม่มานะครับแต่ว่าตัวเด่นนี่มาทั้ง2เลยนะครับใครรูดที่1เข้าไปที่41ใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่25นะครับ มาเลขเด่นกับเลขรูดนะครับเจาะไม่มาเนาะ ฮานอยพัฒนานะครับให้7กับ1ผลที่ออก8 7 3 7 5นะครับ1ไม่มาเนาะท่านใดเอา7ไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่7375เนาะของเรามาตัวเจาะ73นะครับ ส่วนแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางของวันที่ 21นะครับจันทร์ที่21นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันจันทร์นะครับ พิเศษนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข2กับเลข4รูดที่2นะครับ21 23 26 41 43 46 3ตัว4 2 1นะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติให้ไปที่เลข 1 กับเลข 3 นะครับ รูดที่ 3 30 35 37 10 15 17 3 ตัว 137 นะครับ นะครับผม ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับพี่ๆอีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนา VIP เลข 0 กับเลข 6 0 กับ 6 นะครับพี่ๆเนาะ เจาะก็จะมีที่ 61 62 65 01 02 05 นะครับ 3 ตัว 062 นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนาให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 รูดที่ 8 นะครับ 83 85 87 23 25 27 3 ตัว 283 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ4ฮานอยของเราเนาะก็ขอให้แนวทางเรามาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ